สวัสดีครับ ลุงจงมาอีกแล้ว วันนี้ลุงจงก็มี เขาเรียกอะไรเขาเรียก เครื่องรางเนาะ มีเครื่องรางของขลัง มาอวดเพื่อนๆนะครับ จะขลังหรือไม่ขลังนี่ก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับ <laughs> ก็ลุงจงได้รับมรดกจาก มาไกลครับมรดกชิ้นนี้มาไกล คือ มรดกแม่ยายอีกแล้วครับ <laughs> มรดกแม่ยายอีกนะครับ พอดีแม่ยายไป แม่ยายเล่าให้ฟังเนาะ แม่ยายไปจังหวัด มหาสารคาม ทางภาคอีสานเนาะ ก็เลยไป ได้ ของขลังมา ลุงจงพูดถูกไหมพูดถูกเนาะของขลัง ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ เชียงรางของขลังเนาะ ภาษาไทยก็ขลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แม่ยายบอกว่าไปได้ของขลังมา จากผู้เฒ่า ทางภาคอีสานนะครับได้มา1ชิ้น ก็แม่ยายก็หวงมากนะครับ <laughs> แม่ยายหวงมากบอกว่าของดีมากของดีของขลังหายากนะครับ ลุงจงก็ แม่ยายน่าจะเห็นว่าลุงจงเป็นคนชอบสะสมพวกเครื่องรางของขลังวัตถุ มงคลต่างๆเนาะแม่ยายก็เลยเอามาให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกับลุงจงว่าเครื่องรางของขลังที่ลุงจงบอกว่ามาไกลเลยนะครับมาจาก มหาสารคามเนาะ ก็ รู้ที่มาแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปดูตามไปดูกับลุงจงเลยครับว่าเป็นอะไร ไปดูเลยครับ เครื่องรางของขลังที่ลุงจงว่าก็คือสิ่งนี้ครับ เขี้ยวหมูป่านะครับ เป็นเขี้ยวหมูป่าเนาะ ลุงจงก็ไม่ใช่ผู้สันทัดกรณีนะครับ <laughs> ก็แม่ยายบอกว่า คนเฒ่าคนแก่ทางภาคอีสานเขาให้มา คือเขี้ยวหมูป่านะครับ เป็นเขี้ยวหมูป่าเป็นเขี้ยวของหมูป่า ก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับลุงจงมองก็ลุงจงก็คิดว่าเจตนาของ ดูที่เจตนาเราดูที่เจตนาเป็นหลักก่อนนะครับขั้นแรก ของจริงจริงไม่จริงมันก็ มันก็การันตีไม่ได้ครับ เนาะมันก็การันตีไม่ได้มันก็พูดยากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เนาะ ว่ามันคือของจริงหรือเปล่าแล้วก็ คนเฒ่าคนแก่เขาให้มาเขาก็บอกว่า เป็นเขี้ยวหมูป่านะครับ เขี้ยวหมูป่าเขี้ยวหมูป่าเขี้ยวของหมูป่านะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะอาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะใช่ แต่อันนี้ไม่ได้ลงอักขระเลขยันต์หรือว่าให้ เกจิอาจารย์ปลุกเสกนะครับ คือเจตนาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ทางภาคอีสานบ้านเรานะเขาจะถักด้วยมือนะครับถักเอาลวดทองแดงมาถัก เนี่ยครับ ดูการถักของ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับ ถักด้วยลวดทองแดงนะครับ การถักก็ ดูดีนะครับดูดีเราก็ดูอย่างนี้นะครับดูเจตนาของการทำนะครับ คือเจตนาดีเจตนาคือ เก็บสะสมจริงๆนะครับ ไม่ใช่เก็บสะสมเนาะ ประมาณนี้นะครับให้ดูลุงจงให้ดูประมาณนี้เลย เอา เท่าที่ ความชัดเจนได้เนาะประมาณนี้แหละครับได้แค่นี้ แม่ยายบอกว่าได้มาจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ เนาะ ก็ดูดีดูสวยอยู่ จริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ แท้หรือไม่แท้นี่ก็ ลุงจงก็การันตีไม่ได้นะแต่ว่า แม่ยายให้มาก็บอกว่าของแท้นะครับ ได้มาจากมือ คนเฒ่าคนแก่ทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแม่ยายหวงด้วยนะครับ <laughs> แม่ยายหวงด้วยลุงจงก็สะสมครับเก็บสะสมไว้ ทุกอย่างครับลุงจงเก็บสะสมได้ทุกอย่างเนาะ เอาไว้ดู โน่นแหละลุงจงล้มหายตายจากไปก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีราคาก็ได้ นะครับ กับประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้ ให้ดูความสวยความงามด้วยกัน ลุงจงก็ ชอบตรงที่เจตนานะครับชอบที่เนี่ยครับ เจตนาการ ถักลวดทองแดงนี่ ถือว่าเก็บ ถือว่าเจตนาเก็บสะสมเลยนะครับอย่างดีเลยนะครับ ถ้ามีลงอักขระเลขยันต์หรือว่าให้ เกจิอาจารย์ปลุกเสกสักหน่อยนี่ น่าจะมีราคาเลยเนาะ แต่ว่ากันว่า ถ้าเป็นเขี้ยวหมูป่าเขี้ยวหมูตันจริงๆนี่มันเป็น เขาเรียกว่า ของดีในตัวเลยนะครับของดีของ เขาเรียกอะไรเขาจะเรียกว่าเป็นของที่ ของดีในตัวนะครับอยู่ยงคงกระพันประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็เอาความสวยความงามมาให้ดูด้วยกันเนาะ รู้สึกว่าจะได้มาพร้อมสร้อยหรือเปล่าหรือว่า สร้อยน่าจะที่หลังนะครับเชือกที่ห้อยนี่น่าจะที่หลัง แม่ยายได้มาไม่ใช่ เชือกเส้นนี้นะครับ เชือกเส้นนี้ลุงจงซื้อใส่ใหม่เนาะ เพื่อความคงทนถาวรนะครับจะได้เก็บสะสมไว้นะได้นานๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มา บอกกล่าวเล่าสิบกันด้วยนะครับลุงจงก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่ผู้สันทัดกรณี ก็ได้ มายังไงก็เอามาอวดเพื่อนๆอย่างนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจใครมี ข้อมูลยังไงก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ลุงจงรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าลุงจงจะเอาอะไรมาอวดอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ